เอา สวัสดีค่ะ วันนี้น้องเจปามาเที่ยวชายทะเลนะคะ วันนี้น้องเจปาเที่ยวชายทะเลนะคือนี่คือ หัวพานบ้านน้องใจนั้น เป็นสะพานที่ว่าเราสามารถมาเที่ยว บักกางเต็นท์ได้มานอนเที่ยวได้นะ
เช็คอิน
อืมมาได้ลูกเช็คอินได้นะคะ ไปเที่ยวกันเลยค่ะ เอาผ่านดงเขาคันก่อน ผ่านดงเขาคันก่อนนะคะ สามารถเก็บจับโลกินได้นะ เออสามารถมาเที่ยวได้นะ มาเลยมาเลยค่ะ มาเที่ยวได้นะคะ อ๋อน้องเจ๊ไต อ๋อถอดเม็ดออกก่อนเดี๋ยวไม่สวย เดี๋ยวก็ใส่ใหม่นะคะ เอาเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยไหมคะสามารถมาเที่ยวได้นะ ได้ดูได้นะ นี่ค่ะ มาเที่ยวบ้านน้องใจได้นะ มีที่เที่ยวเนี่ยค่ะ มีสะพานเดินค่ะ แต่สามารถมากางเต็นท์ได้นะ เดี๋ยวยังเจ๊ป้าไปดูลานที่ว่ากางเต็นท์นะกางเต็นท์โน่นนะคะ มาเป็นครอบครัวได้นะคะ มาเที่ยวได้เลยนะบ้านน้องเจ๊นะคะไปทางไหนก่อนคะ มาด้านนี้ก่อนนะ เดินตัวเราดีนะคะเดี๋ยวนะ นี่ลูกอันนี้ค่ะ ตกแต่งให้สวยงามนะคะนี่ค่ะเขาตกแต่งสวยงาม วันเลยที่ตัดมา นี่ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นดีเช็คอินได้นะคะถ่ายรูปได้นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะถ้ามามาเที่ยวบ้านของเจ๊ได้นะ อ่าว่าเย็นเย็นก็มาเที่ยวได้นะค่ะ ป้าหาที่โต๊ะมานั่งกินได้นะคะ บรรยากาศดีๆค่ะ ตรงนู้นค่ะนี่มันเป็นลานกว้างตรงนู้นนะคะคือสามารถพาเต็นท์มานอนได้นะคะ ตรงนู้นนะคะ มันเป็นลานกว้างค่ะกลางคืนพามันพาเต็นท์มากางนอนได้ตรงข้ามหลังนะคะ แต่ว่าไง เวลาโยมาอย่ามานะนี่ค่ะ ตรงนู้นนะคะที่ลานกว้างนะคือตรงนั้นสามารถพาเต็นท์มานอนกลางได้นะตรงตามหลังค่ะ สามารถมากางเต็นท์ทำกับข้าวกินก็ได้นะคะพาปิ่นโตมาก็ได้ค่ะป้าเก็บปิกนิกเล็กๆมานะคะสามารถมาทำกันกินได้นะคะนอนได้เขาคิดว่าละหนึ่งร้อยเองนะคะ
เดี๋ยว
แต่ว่าช่วงโยมาอย่ามานะโยนั่นคือพายุนะคะ ช่วงพายุมาอย่ามานะคะ เดี๋ยวพายุพัดลงไปอยู่ ในทะเล ตื่นมากินน้ำเต็มจมูกแล้ว
ในทะเลคือในนี้นะคะในน้ำนะคะข้างใต้มันนะคะนั่นนั่นนั่นคืออยู่ตรงนี้ตรงนี้นะคะ
ในนี้นะคะในน้ำนะคะ ใต้สะพานนะคะ
ไอ้ถ้ามีเป็นรั้วนะ
ตรงนี้ตรงนี้ลำแรงนะ มาไม่ได้ค่ะ
คือมันจะอยู่ตรงนี้นะคะนี่ข้างใต้นั้น
ต้องมาช่วง
ช่วงนี้น้ำกำลังขึ้นนะคะ ทุกคนมาช่วงที่น้ำมันกำลังจะลงหน่อยก็ยังดี
มันยังจะได้เดินกันใช่ไหม
นี่ทุกคน
นะ นั่งหลังหลังที่นี่
สามารถมาได้นะคะ วันนี้คนสวยมานะคะ คนสวยมาดู
ป้านั่นหนักเลย
พามาดูทะเลค่ะ นี่น้องใจคนสวยนะคะเมกาบาส้มมาแล้วนะคะ ถ้ามาบ้านน้องใจนี่ของฝากล็อกไปนะคะ สามารถซื้อปลาส้มน้องใจพากลับบ้านไปทำกับข้าวได้นะคะ
ใส่มันนั่งหน่อย
ไปแล้วค่ะ
น้ำพริกนรกปลาส้มก็มีจ้าสนใจสั่งได้นะคะ
นี่คือบรรยากาศโดยรอบนะคะ
นี่มา พาหมามาเที่ยว
มามาไม่ไหนมามือไม่ไหนอืม อ๋อมีร้านเซ็กซี่ก่อน ไม่ไม่ร้านเอ็กซ์ต้าหน่อย
อ่า
อ๋อแม่ค้านี้งามค่ะ เจอน้องเจอแม่ค้าปลาส้มสวยๆนะคะ สามารถสั่งของได้นะจ๊ะ เบอร์โทรจะไม่ไม่ให้ข้างล่างนะคะ บาย